ราคาทองคำนะคะเมื่อวานนี้มีการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนค่ะโดยรวมแล้วตลอดทั้งสัปดาห์ทองคำยังแกว่งตัวในกรอบเดิมนะคะมีฐานบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นแนวรับสำคัญในขณะเดียวกันค่ะแนวต้านสำคัญยังอยู่โซนเดิมที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ค่ะนักลงทุนสามารถใช้กรอบการเคลื่อนไหวนี้ในการ trading สั้นๆได้นะคะขึ้นขายลงซื้อแล้วก็ stop loss ถ้าหากว่าทองคำมีการ break out หรือทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งค่ะเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าทองคำดีดตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ซึ่งเป็นกรอบบนค่ะสาเหตุสำคัญที่หนุนทองมาจากสองเรื่องนะคะเรื่องแรกมาจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ สองในสาม ออกมาแย่เกินคาดนะคะตัวเลขประมาณการครั้งแรก จี ดี พี ประจำไตรมาสสามของสหรัฐปรากฏว่าขยายตัวแค่เพียง สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ราวๆ สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะอีกตัวหนึ่งคือตัว pending home sale หรือว่าดัชนีเอ่อเรียกได้ว่าขายบ้านที่รอปิดการขายนะคะก็ออกมาแย่เกินคาดเช่นเดียวกันปัจจัยนี้เองทำให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าแล้วก็หนุนทองคำค่ะแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยหนุนทองคำให้มีการพุ่งขึ้นคือการอ่อนค่าของดอลลาร์ที่มาจากการแข็งค่าของสกุลเงินยูโรค่ะเมื่อวานนี้ยูโรมีการแข็งค่าหลังจากผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี นะคะที่มีการคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คงวงเงินการซื้อสินทรัพย์เอาไว้ตามเดิมค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ตลาดรู้สึกว่า อี ซี บี เนี่ยยังไม่สามารถทลายกำแพงทลายการคาดการณ์ในเชิง hawkish ของตลาดได้มาจากการที่คุณคริสตินลากาดประธาน อี ซี บี นะคะที่มีการปรับมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อค่ะแน่นอนว่าเธอยังบอกนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนในอนาคตจะมีการปรับตัวลดลงเพียงแต่ว่าเธอคุณคุณคริสตินลากาดนะคะมีการระบุเอาไว้ค่ะว่า อัตราเงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนอาจจะใช้เวลานานในการปรับตัวลงนะคะมากกว่าการคาดการณ์เดิมสะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนจะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปในมุมมองของ อี ซี บี ซึ่งทำให้ตลาดยังคงมองเช่นเดิมค่ะว่า อี ซี บี มีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้าอย่างน้อยๆหนึ่งครั้งนะคะการคาดการณ์นี้เองนะคะทำให้ตัวสกุลเงินยูโรมีการแข็งค่ายิ่งหนุนอันยิ่งกดดันดอลลาร์ให้มีการอ่อนค่าแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ดันให้ทองคำดีดตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ค่ะแต่ด้วยความที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะคะมีแรงขายทำกำไรแรงขายทางเทคนิคสลับออกมาทำให้ทองคำตอนนี้ลงมาเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลจากกรอบด้านล่างของราคาทองคำมากนักค่ะดังนั้นวันนี้ประเมินแนวรับระยะสั้นไว้ในโซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ค่ะและแนวรับสำคัญยังอยู่ที่เดิมบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะนักลงทุนสามารถใช้แนวรับระยะสั้นในการทยอยแบ่งไม้เข้าซื้อ แต่แนะนำว่า stop loss ถ้าหากทองคำหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะโดยรวมถ้าหากว่าทองคำไม่หลุดแนวรับสำคัญยังมีโอกาสที่จะสามารถทำกำไรระยะสั้นจากการดีดตัวของราคาค่ะประเมินแนวต้านระยะสั้นไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ถ้าหากว่าทองคำไม่สามารถทะลุผ่านแนวดังกล่าวทยอยขายทำกำไรบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงค่ะแต่แนวต้านสำคัญที่สุดยังอยู่ที่เดิมคือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ไม่ผ่านทยอยขายบริเวณจุดนั้นนะคะยกเว้นว่าทองคำทะลุผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ไปได้เชื่อได้ว่าจะเปิดเกิดการปรับตัวขึ้นต่อนะคะไปหาแนวต้านสำคัญระดับถัดไปในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ค่ะวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะต้องจับตามองนะคะยังมีการเปิดเผยตัวเลข Core พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญรวมถึงจะมีตัวเลขอื่นๆอย่างเช่นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกนนะคะแล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกด้วยนะคะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีเกินคาดก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนตัวสกุลเงินดอลลาร์ให้มีการฟื้นตัวแล้วก็กดดันทองคำกลับกันถ้าหากว่าตัวเลขในวันนี้ออกมาแย่เกินคาดนะคะลักษณะจะคล้ายเมื่อวานนี้ค่ะก็คือดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าต่อและมีโอกาสที่ทำให้ทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบด้านบนได้ค่ะ